ที่จังหวัดลำพูนก็มีการถอดบทเรียนนะครับผลการปฏิบัติการของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 เพื่อวางแนวทางในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีครับ ที่ห้องประชุมจามเทวีศาลากลางจังหวัดลำพูนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูนโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุมนะครับมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วยโดยระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 ในพื้นที่จังหวัดลำพูนก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 48 ครั้ง บาดเจ็บ 49 คน เสียชีวิต 1 ราย พื้นที่ที่เกิดเหตุมากที่สุดก็คืออำเภอเมืองนะครับจำนวน 30 ครั้ง อำเภอที่เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุด คืออำเภอบ้านธิและอำเภอบ้านโฮ่งอำเภอละ 1 ครั้ง สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากเมาสุราและขับรถเร็วครับ
สำหรับในที่ประชุมค่ะมีการหารือมาตรการด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ โดยจะเพิ่มความถี่ในการตรวจจับความเร็วของรถโดยสารสาธารณะ รถบรรทุก ให้บังคับใช้กฎหมายตามมาตรการ 10 โดยเฉพาะการตรวจจับการใช้ความเร็วบนถนนทางหลวงหมายเลข 11 จากเขตอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปจนถึงอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ส่วนมาตรการลดการเกิดอุบัติเหตุจากการเมาสุราแล้วขับนั้น จะใช้มาตรการควบคุมการจำหน่ายตามเวลา และสถานที่ที่กฎหมายกำหนด และการเปิดปิดสถานบริการตามเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย รวมถึงมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่เสี่ยง ใกล้สถานที่จำหน่ายเพื่อความปลอดภัยทางถนนของประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลายังไงแล้วทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ